ไม่มา9เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมาเคโอ้ย เฮ้ย965โหล10มาอยู่มาอยู่ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย1,400 1,400ฮึบ อุ้ยเคเคเคโอ้ย900เคมา900
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
เอาล่ะมาคุณผู้ชมกลับมาที่ฟาโรห์1เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะในงบ 1,400 นะคุณผู้ชมนะมาได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ต้องดูหรือเปล่านะเด้อ อย่างที่บอกไปก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะสำหรับฟาโรห์2กับ1นะกับปกตินะ2กับปกตินะ จะสลับกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนะเฮ้ยเฮ้ยลุ้น ไม่มาแบบโบนัสนะ โอ้โห ก็มาดิครับเดิมพัน25นะคุณผู้ชมนะเดิมพัน25 rate 1นะ rate 1ตอนนี้เหลืออยู่ เหลืออยู่1,032จะรั่ว อะไรวะเฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะเอ้ยมาดิวะก็มาดิวะ ปึ๊บ800อ้าวชิบหายแล้ว800แล้ว คุณผู้ชมเหลืออยู่800แล้วคุณผู้ชมนะเอ้ย อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมฟาโรห์อะโอ้โหแอบไปฟาโรห์2ฟาโรห์1น้อยใจซะแล้ว <laughs> โอ้เหลืออยู่700ทำจริง มา150โอ้ยให้ตายเถอะ อย่านะอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม โอ้ ไม่มา อะไรวะ787แล้ววะ762เอ้ยอย่าทำอย่างนี้ฟาโรห์ อย่าขอเถอะขอ โอ้ให้9มา4ตัว พอแล้วให้9มา4ตัวจะรั่วปึ๊บ6โอ้โห604 622เอาแล้ว500แล้วเอามาดีครับก็มาดีครับ จะรั่วจะเจ๊งก็ตอนนี้แหละครับจะรั่วจะเจ๊งก็ตอนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ เอาละโบนัส ไม่มา อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมขอเถอะอุ้ยมา300โอ้โห ต่อชีวิตลูกหลานได้โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆโอ้300เมื่อกี้ ให้ตายเถอะ ขอเถอะขอเถอะอย่าลงไปอีกอย่าลงไปอีกมาเถอะรีบมาเถอะ อุ้ยรีบมาเถอะโอ้ให้ตายเถอะ30โอ้ให้ตายอย่าอย่างนี้อุ้ย500แล้ว เฮ้ยจะรู้ว่าถามจริง <laughs> อย่า เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โบนัสโบนัสลูกขอ มาเร็วกว่าสักทีโอ้ ใจหายใจคว่ำกันหมดเลยคุณผู้ชมนะ โอ้เลือกไป4เท่า4เท่า17ครั้งโอเค สวยเลยสวยเลยสวยเลยโอ้คิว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 โอ้650สวยงามสวยงาม เอาล่ะก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับไม่มาว่ะ อุ้ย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 น่าสวยจัดโอ้มา4ตัวเค4ตัว770นะตอนนี้ มาดิมาดิ อึ๊บลงมาไม่มาวะเฮ้ย โอ้โหเงียบเงียบหายเงียบหาย เงียบหายอีกแล้ว14ครั้งแล้วโบนัสลุ้น โอ้โหไม่มาว่ะ โอ้ยขอเธอปังๆหน่อย17ครั้งสุดท้าย โอ้โหได้มา770ก็ เอาดีกว่าไม่มาแล้วกันละเอา1,200นะเกือบเท่าทุนก็โอเคละดีกว่าเมื่อกี้มันจมไปนะเมื่อกี้โอ้เมื่อกี้จมจริง จมจริงโอ้โห จมแบบ น่าเกลียดอ่ะ คุณผู้ชมโอ้โหเหลือจะเชื่ออะไรเมื่อกี้มา90โอเคสวย โอ้ได้หายใจหายคอกันหน่อยโบนัสโบนัสโอ้ไม่มา1,187โอ้ย มาไปต่อดีกว่าทุกคนมา10 14ตัว อ่ะ ลุ้นกันไปอีกยาวๆอีกสักทอดหนึ่งแล้วกัน โอ้โห ทอดแท้ไม่ได้ทอดทิ้งนะทุกคนนะเฮ้ยเคโอ้โห ไม่มาวะเมื่อกี้ โอ้ยอะไรครับเนี่ย782นะทุกคนนะ732แล้วเอาลุ้นโบด นักโซ่ไม่มาวะเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วว่ะเฮ้ย600เอาอีกแล้ววนลูปอีกแล้ววนลูปอีกแล้ว <laughs> มันวนลูปอีกแล้วทุกคนนะวนลูปอีกแล้วนะแล้วยังไง ยังไงเอ้ยโบนัส โบนเอ้ยมาเว้ย เฮ้ยได้ลุ้นสวยงามสวยงามมาละ3เท่า12อ่ะโอเค3เท่าก็โอเคละ โอ้โห ดีกว่า2เท่าแล้วกันน้องทุกคนนะ <laughs> โอ้โหมาครั้งที่5แล้วคุณผู้ชมนะ ครั้งที่6จะมาหรือเปล่าครั้งที่7ไป7โอ้ไม่มาว่ะ8โอ้โหไม่มา9เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมาเคโอ้ย เฮ้ย965โอ้ ฮัลโหล10มาอยู่มาอยู่ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย1,400 1,400ครั้ง12นะ เอา1,400ถือว่า big win แล้วกัน โอ้โห ขึ้นโอ้โหไม่ขึ้น2,000มา1,800แล้วทุกคนนะ โอ้โหก็ได้เรื่องอยู่แต่ว่ามันไม่สุดว่ะต้องไปต่อ ต้องไปต่อเฮ้ยแล้วก็โบนัส เฮ้ยมาว่ะ2รอบติดว่ะเฮ้ย2รอบติดว่ะ4เท่าด้วย13ครั้ง มาดิต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละ เดิมพันที่50ด้วยนะทุกคนนะ ต้องมาแล้วต้องมาแล้วเปล่าวะ ต้องมาแล้วเปล่าวะ แล้วยังไงแล้วยังไงปึ๊บ อุ้ยเค อุ้ย900 เคมา900สวยงาม สวยงามอลามแท้เลยตะลึง12ไป เอาขึ้นพันไหมขึ้นพันไหมเอ้ยขึ้นพันด้วยสวย13มาโอ้โห นิดเดียว นิดเดียวจะขึ้น ตอนนี้ได้เท่าไหร่วะ 2,800นะคุณผู้ชมนะโอ้โห จิตใจต้องแน่วแน่ไปต่อสิครับไปต่อ ไปต่อก็มาดีครับโอ้ยอุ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 ้ย900โอเคคุณผู้ชมโอ้ยเดี๋ยว พอดีป่ะวะอีกรอบนึงก็ได้อ่ะไป ปึ๊บ ปึ๊บ ลุ้นไปลุ้นไปเฮ้ย อีกไหม ปึ๊บ 3,000 ปึ๊บ อุ้ยอ่ะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะคุณผู้ชมนะหมดเวลาแล้ว <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับนะจะเป็นคลิปอะไรงบอะไรติดตามกันด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ